Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus.
พี่น้องที่รัก คราวที่แล้ว ได้แบ่งปันพี่น้อง ในเหตุการณ์ที่ แม่พระ ซึ่งแม้ว่า พ่อแม่จะเสด็จขึ้นสวรรค์แล้ว แต่ว่าแม่พระนั้น ยังมีความห่วงใยลูกของแม่ที่อยู่ในโลกนี้ อะไรที่ลูกๆได้ทำผิดพลาด และกลัวว่าลูกนั้นจะพากันไปตกเหว แม่พระก็ เสด็จมา ประจักษ์ แจ้งบอกแนะนำ คราวที่แล้วได้พูดถึง เหตุการณ์ที่ประเทศเม็กซิโก คือแม่พระกัวดาลูเป้ ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อย เศษ วันนี้อยากจะแบ่งปันพี่น้อง ถึงเหตุการณ์ที่ แม่พระได้เสด็จมา ประจักษ์ ให้กับบุคคลคนหนึ่งที่ประเทศฝรั่งเศส ประเทศฝรั่งเศสอยู่ตรงนี้พี่น้อง ก่อนหน้านั้นพ่อได้พูดถึงประเทศสเปน ที่แม่พระ ได้ประทาน สายประคำ ให้กับนักบุญดอมินิก ที่นี่นะครับ แต่วันนี้แม่พระนะครับได้มาที่นี่ หมายถึงในประเทศนะครับ ที่ประเทศฝรั่งเศส ที่ถนนที่จริงถนนเลอดือบักนะครับกรุงปารีสนะ ในวันที่ สิบแปด ต่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เวลาประมาณ ห้าทุ่มครึ่ง ในขณะที่ซิสเตอร์คาทเธอรีนลาบูเล ซึ่งตอนนั้นนะครับเป็นเป็นโนวิเชีย เป็นผู้ที่กำลังจะเป็นซิสเตอร์นั่นแหละนะครับเป็นโนวิส สังกัดคณะธิดาเมตตาธรรม หรือที่เราเรียกว่า Daughter of Charity นะ ดี ซี กำลังนอนหลับอยู่นะครับก็ได้ยินเสียงคนเรียกเธอถึงสามครั้งติดต่อกัน กับนี่ถนนเลอดือบักที่กรุงปารีส นี่คือซิสเตอร์แคทเธอรีนลาบูเล ครับ ที่สุดนั้นซิสเตอร์แคทเธอรีนลาบูเลก็แหวกม่านออกไปนะครับทางด้านที่ได้ยินเสียงก็ได้เห็นเด็กน้อยคนหนึ่งนะครับหน้าตาน่ารักเป็นเด็กอายุประมาณ สี่ถึงห้า ขวบ สวมเสื้อสีขาว มีแสงรัศมีออกจากผมสีทองนะครับ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่รอบบริเวณนั้นนะมันสว่างไสวไปหมดเลย นะเดี๋ยวต่อไปจะรู้ว่า เด็กน้อยคนนั้น คือ อารักขเทวดาหรือว่าเทวดารักษาตัวพี่น้อง เด็กน้อยคนนั้นพูดกับซิสเตอร์ว่าเชิญครับ เชิญไปที่โบสถ์น้อย ปกติอารามนั้นจะมีโบสถ์น้อย แม่พระกำลังรอซิสเตอร์อยู่ครับ แคทเธอรีนซึ่งนอนอยู่ในห้องใหญ่นะครับรวมกับเพื่อนๆซิสเตอร์ท่านอื่นๆนะครับก็คิดว่าเอ๊ะ ถ้าฉันลุกเดินไปน่ะคนอื่นก็คงจะได้ยิน แล้วก็ถ้าฉันเปิดม่านไปเข้าโบสถ์มันไม่ใช่เวลาที่จะเข้าโบสถ์คนอื่นจะต้องตำหนิฉันแน่นอน นะครับ เด็กน้อยนั้นรู้ว่าแคทเธอรีนก็กำลังกังวลกำลังลังเลใจ กำลังกลัวในสิ่งที่ตัวเองกำลังจะทำก็คือ ไปเข้าวัดนอกเวลา นะตื่นในเวลาที่ไม่ควรตื่น ลุกออกจากเตียงในเวลาที่ไม่ควรลุก เด็กน้อยนั้นนะครับก็ได้รีบตอบนะครับบอกว่าไม่ต้องกลัวครับ นะไม่ต้องกลัวห้าทุ่มแล้วนะครับห้าทุ่มครึ่งแล้วเกือบเที่ยงคืนแล้ว ทุกคนนอนหลับหมดแล้ว นะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวคือว่าผมเนี่ยจะพาซิสเตอร์ไปผมจะไปด้วย นะ เมื่อได้ยินดังนั้นนะครับ แคทเธอรีนก็ไม่ปฏิเสธคำเชิญ แล้วก็รีบสวมเสื้อนะครับแล้วก็เดินตามเด็กเด็กก็มายืนอยู่ทางซ้ายมือ เรียกว่า จูงมือซิสเตอร์ไปที่โบสถ์น้อยนั้น นี่คือโบสถ์ประจำอารามพี่น้อง แคทเธอรีนนั้นแปลกใจนะครับพอแหวกม่านออกไปนะครับมีไฟ ที่ส่องสว่างไปทั่วเลย นะทั้งนอกโบสถ์นะครับ แล้วก็ยิ่งประหลาดใจเมื่อเด็กน้อยซึ่งนำเธอไปนั้นเอาเพียงแค่มือแตะที่ประตูโบสถ์ประตูโบสถ์นั้นเปิดออกนะครับ ภายในโบสถ์น้อยประจำอารามนั้นก็มีแสงสว่างเจิดจ้านะครับทำให้เธอคิดถึง วันคริสต์มาสนะครับค่ำคืนวันคริสต์มาสมิสซาเที่ยงคืนของวันคริสต์มาส แคทเธอรีนก็ไปถึงโต๊ะรับศีล ปกตินะครับ สมัยก่อนนะเวลารับศีลเนี่ยจะมีโต๊ะสำหรับรับศีลแล้วเวลา พระสงฆ์จะ ให้ศีลนั้นก็จะทุกคนก็จะคุกเข่า สมัยนั้นก็เช่นเดียวกันนะครับเธอคุกเข่าลงภาวนาแคทเธอรีนมีความรู้สึกว่ารู้สึกว่ามันนานนะมันนานแต่ว่าที่สุดนั้นก็ผ่านไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะประมาณเที่ยงคืนเด็กนั้นก็มาบอกว่านี่แหละแม่พระ นี่แหละแม่พระ นะ ขณะนั้นแคทเธอรีนก็ได้ยินเสียงเบาๆอย่างชัดเจนข้างพระแท่นด้าน ฝั่งของอที่อ่านบทอ่านนะครับ นะเสียงคล้ายเสื้อแพรเสียดสีกันเบาๆไม่ช้านะครับสตรีคนหนึ่งซึ่งสวยสดงดงามนะครับก็มานั่งอยู่ตรงนั้นนะครับในภาพเราจะเห็นว่านี่เป็นรูปของแม่พระนี่คือแคทเธอรีนนี่คือเด็กน้อยที่พาแคทเธอรีนมาพบกับแม่พระ ซิสเตอร์แคทเธอรีนก็นะครับวิ่งเข้าไปกราบนะ แม่พระแล้วก็เอามือวางไว้ที่ตัก นะครับ ขณะนั้นแคทเธอรีนก็บอกว่าฉันรู้สึกตื่นเต้น หวานซึ้งจับใจที่สุดในชีวิตที่ไม่อาจจะอธิบายได้ แคทเธอรีนกับแม่พระเหรียญอัศจรรย์ ครับ เราบอกว่าฉันบอกไม่ถูกว่าอยู่กับแม่พระนานเท่าใด เท่าที่ฉันรู้นะครับก็คือเมื่อ ฉันได้พูดกับแม่พระ นะเป็นเวลานานแล้วแม่พระก็จากไป หายไปเหมือนกับเงาที่ลับไป เป็นลักษณะนี้นะครับ เมื่อลุกขึ้นซิสเตอร์แคทเธอรีนก็กลับมา พบเด็กตรงที่เธอผละวิ่งไปหาแม่พระ เด็กนั้นก็พูดว่าแม่พระไปแล้ว แล้วก็เปลี่ยนมาอยู่ข้างซ้ายมือของเธอแล้วก็พาเธอกลับไป ในที่ที่ที่เธอจากมาก็คือกลับไปที่ที่เธอพักผ่อน เห็นไหมครับมือของเด็กน้อยน่ารักมากนะครับ รู้สึกมือของซิสเตอร์แคทเธอรีนนี่มันหยาบกร้านเหลือเกินนะต้องใส่ทำงานหนักนะ แคทเธอรีนเล่าต่อไปว่า เธอเชื่อว่าเด็กน้อยนั้นเป็นอารักขเทวดา เพราะว่าฉันได้ภาวนาขอให้ฉันได้มีบุญได้เห็นแม่พระเห็นไหมครับซิสเตอร์แคทเธอรีนนั้นมีความเชื่อ เชื่อว่าถ้าภาวนาสักวันหนึ่งนั้นจะได้เห็นแม่พระ สักวันหนึ่งความเชื่อของเขานั้นจะเป็นจริง สักวันหนึ่งคำขอของเขาความต้องการของเขานั้นจะเป็นจริงเหมือนกับคนตาบอดในวันนี้ที่เห็นพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วมีความเชื่อว่าพระเยซูเจ้านั้นจะรักษาเขาให้หาย เป็นความเชื่อที่มีการปฏิบัติถ้าแคทเธอรีนได้ยินเสียงเด็กน้อยเรียกแล้วก็ยังนอนหลับอยู่บนเตียงโอ้ยังนอนไม่อิ่มไม่พอเลยนะครับง่วงไม่ไหวแล้วไม่เอา ซิสเตอร์แคทเธอรีนไม่มีทางได้พบกับแม่พระเห็นไหมครับมันเป็นความเชื่อที่มีกิจการตามที่พ่อบอกแล้วนะครับ และที่สุดนั้นนะครับแคทเธอรีนได้พบกับแม่พระ เพราะว่ามีความเชื่อ แล้วก็ไปตามเสียงของอารักขเทวดาที่พระเป็นเจ้าส่งมา เมื่อกลับไปถึงเตียงนะครับ แคทเธอรีนก็รู้สึกว่ามันเป็นตีสองแล้วแล้วก็หลับไม่ลงเพราะว่าอะไรครับมันอิ่มใจเหมือนกับเราได้ข่าวดีอะไรสักอย่างหนึ่งมันอิ่มอกอิ่มใจนะมันไม่ต้องการที่จะ ต้องหลับอะไรต่างๆอีกแล้วแคทเธอรีนก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกัน วันที่สองนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเวลาห้าโมงเย็นห้าโมงครึ่ง ขณะที่ซิสเตอร์กำลังรำพึงอยู่เงียบๆแม่พระก็ได้มาอีกครั้งหนึ่งนะครับครั้งนี้ แม่พระมาในลักษณะที่แม่พระยืนอยู่บนโลกลูกกลมๆลูกหนึ่งซึ่งเป็นลูกใหญ่ตรงนี้นะครับ ส่วนมือของแม่พระนั้นได้ถือลูกกลมเล็กๆลูกหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ มีลักษณะเหมือนกับว่าแม่พระนั้นได้ยก ถวาย แด่พระเยซูคริสต์เจ้า ครับเดี๋ยวพี่น้องดูต่อไปว่านะครับว่าเป็นอะไรนะครับทันใดนั้นนะครับนิ้วของแม่พระซึ่งเต็มไปด้วยแหวนเพชรพลอยที่งดงาม แสงก็พวยพุ่งออกมา รอบๆตัวของแม่พระ ครับ ขณะที่ซิสเตอร์กำลังเพ่งดูแม่พระอยู่นั้นก็มีเสียงบอกในใจ ของซิสเตอร์เหมือนกับเป็นการดลใจว่าลูกกลมที่เธอเห็นนี้ หมายถึงโลกทั้งโลกและก็หมายถึงคนแต่ละคนด้วยหมายถึงลูกนี้นะครับ และแม่พระก็กล่าวเสริมว่านี่เป็นสัญลักษณ์หมายถึงพระหรรษทานต่างๆที่แม่พระ แจกจ่ายให้แก่ผู้ที่ขอ นั่นก็หมายความว่าแม่พระเนี่ยนะครับ อุ้มโลก ชูโลกอยู่ แล้วก็ชูอุ้มชูพวกเราแต่ละคนอยู่นะครับแล้วก็ แจกจ่ายพระหรรษทานซึ่งได้รับจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเพราะฉะนั้นเราจึงบอกว่าแม่พระนั้นไม่ได้มีพระหรรษทานนะครับแต่แม่พระรับพระหรรษทานจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแม่พระเป็นคนกลางแจกจ่ายพระหรรษทาน เพราะนั้นถ้าเราขอแม่พระก็ทูลขอต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเยซูเจ้าประทานมาแม่พระก็นำมาให้พวกเรานี่คือความหมายนะครับ ในทันใดนั้นเองก็เกิดมีภาพวงรีนะเหมือนรูปไข่นะครับรอบตัวแม่พระและบนข้อความนั้นเขียนว่าสำคัญนะครับสำคัญสำหรับวัดเราด้วย ข้าแต่พระแม่มารีผู้ปฏิสนธินิรมน ตรงกับชื่อของวัดเราเลยนะครับคือเกิดมาไม่มีบาปโปรดภาวนาเพื่อข้าพเจ้าทั้งหลายที่มาขอพึ่งท่านด้วยเถิด เห็นไหมครับ อันนี้เป็นรูป วงกลมนะครับ แล้วก็มือของแม่พระนะครับก็เต็มไปด้วยพระหรรษทานซึ่งแสงรังสีนะครับเป็นเครื่องหมายนะครับก็ลดลงและผายออก ผายออกอาจจะหมายถึงการต้อนรับทุกคน นะครับหรือว่าการให้การเชื้อเชิญนะครับด้วยกิริยาที่สวยงามนะครับเรามาดูว่าเหรียญนะครับที่แม่พระบอกให้ทำนะครับแล้วก็มีเสียงหนึ่งบอกว่า บอกให้เขาทำเหรียญอันหนึ่งตามแบบนี้ นะ ผู้ที่มีเหรียญดังกล่าวติดตัวแขวนที่คอนะครับ จะได้รับพระหรรษทานใหญ่หลวงผู้ที่มีความเชื่อจะได้รับพระหรรษทานมากมาย นี่คือลักษณะของเหรียญอันนี้ด้านหน้าอันนี้ด้านหลังนะครับ แคทเธอรีนลาบูเลนะครับหลังจากนั้นนะครับก็เป็นซิสเตอร์อย่างเต็มตัว แล้วก็ถูกพระยกไปในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมคริสต์ศักราชหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ถูกฝังเอาไว้ทางด้านขวาของพระแท่นในวัดน้อยนั้นที่ถนนเลอดือบัก และที่สำคัญก็คือว่าหลังจากนั้นพี่น้องหลังจากนั้นห้าสิบหกปีฝังเอาไว้ห้าสิบหกปีแล้ว ก็ถูกขุดขึ้นมา คือเวลาที่เขาจะทำการประกาศ บุคคลใดบุคคลหนึ่งที่หลังจากที่มีการเอ่อเรียกว่าเกิดอัศจรรย์ เมื่อวอนขอแล้วน่ะมันจะต้องขุดศพขึ้นมา ปรากฏว่า ร่างของแคทเธอรีนลาบูเลที่ถูกฝังเป็นเวลาห้าสิบหกปีแล้วเนี่ยครับนี่แหละครับ ลูกกระตานะครับ ไม่ใช่ลูกกระยายนะลูกกระตาเนี่ยยังเป็นสีฟ้าอยู่ เหมือนกับว่าเพิ่งตายเมื่อวานนี้เอง นะแล้วก็ได้รับการประกาศนะครับให้เป็นนักบุญชื่อของท่านนั้นบรรจุใน สารบบของนักบุญเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด พี่น้องลองบวกลบคูณหารดูนะครับบุคคลหนึ่งซึ่งแหมมีคุณธรรมจริยธรรม แม่พระเสด็จมาเยี่ยมแต่ต้องใช้เวลาดูสิครับเอา หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตั้งนะครับ ตาย หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก นะและได้รับการประจักษ์ตั้งแต่ ก่อนหน้านี้อีกหลายปีนะครับ ห้าสิบหกสิบ ปีกว่าจะได้รับการแต่งตั้งเป็นนักบุญนานนะครับนานเพราะฉะนั้นการแต่งตั้งเป็นนักบุญของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนั้นพระศาสนจักรใช้เวลานานมาก นะครับและต้องตายแล้วเท่านั้นจึงจะมีการประกาศบุคคลนั้นเป็นนักบุญเพราะว่าเราเชื่อว่าทุกคนนั้นมีความอ่อนแอนะครับแต่ว่านี่คือตัวอย่างนะครับอันนี้คือ ร่างที่ไม่มีลมหายใจนะครับที่ขุดขึ้นมาแล้ว นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ สรุปแล้วนะครับแม่พระเหรียญอัศจรรย์ประจักษ์แก่นักบุญแคทเธอรีนลาบูเล วันที่สิบแปดและวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบรวมสองครั้งที่โบสถ์น้อยที่ถนนเลอรือบักกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส แม่พระบอกให้สวดภาวนา นะครับและทรงแสดงพระประสงค์ให้ทำเหรียญเป็นแม่พระเหรียญอัศจรรย์ทรงให้คำมั่นสัญญาว่าจะประทานพระราชทานอย่างมากมาย ให้กับผู้ที่สวดภาวนาและทุกคนที่แขวนเหรียญนี้ที่คอ จะได้รับพระราชทานอย่างมากมายทรงย้ำถึงสองครั้ง เครื่องหมายก็คือเหรียญแม่พระอัศจรรย์ นะครับในวันนี้นะครับและต่อไปนะครับให้เราวอนขอแม่พระนะครับแล้วก็ขอแม่พระ เหรียญอัศจรรย์ได้โปรดช่วยวิงวอนเพื่อพวกเราเถิดครับพี่น้องเดี๋ยวพ่อจะให้ดู เป็น วิดีโอคลิปนิดหนึ่งนะครับ
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.